ราคะตัณหา มนุษย์ โปรดสัตว์ โปรดเทพ มีผู้ถามคำถามหลวงปู่มั่นว่า ความรักชอบระหว่างชายหญิงและสัตว์เท่านั้น ไม่ถามถึงความเกลียดชังกริ้วโกรธและทำลาย เพราะราคะตัณหาเป็นเหตุ แต่ท่านก็อธิบายเกี่ยวโยงไปถึงความไม่ดีทั้งหลายที่ราคะตัณหาไปเที่ยวก่อกรรมทำลายไว้อย่างไม่มีประมาณบ้างแล้ว ท่านว่าราคะตัณหานี่แหละ เป็นสื่อมวลพาให้หญิงชายและสัตว์ให้รักชอบกัน และเป็นผู้อำนวยการให้หญิงชายและสัตว์ยินดีซึ่งกันและกันตามธรรมชาติ นอกนี้ไม่มีอะไรทำให้เกิดความรักชอบเกลียดชังซึ่งกันและกัน เวลาราคะตัณหาใช้เล่ห์เหลี่ยมไปทางรัก คนและสัตว์ก็รัก เวลามันใช้เล่ห์เหลี่ยมไปในทางเกลียด ทางโกรธ หรือทางทำลาย คนและสัตว์ก็ต้องเกลียด ต้องโกรธ และทำลายกันได้ มันต้องการเลี้ยงมนุษย์และสัตว์ไว้ด้วยวิธีให้รักชอบกัน มนุษย์และสัตว์รักชอบกันประหนึ่งจะไม่มีวันเหินห่างจืดจางกันเลย เวลามันต้องการให้มนุษย์และสัตว์ที่อยู่ใต้อำนาจของมันเกลียดโกรธกัน ก็จำต้องเป็นไปตามมันจนได้ไม่มีทางขัดขืน พวกโยมไม่เคยทะเลาะกันบ้างหรือ ระหว่างสามีภรรยา ซึ่งแสนรักกันมาก่อนวันแต่งงาน จึงต้องมาถามอาตมา อาตมาคิดว่าโยมรู้เรื่องนี้ดีกว่าพระเป็นไหนๆ ท่านย้อนถามเขา แล้วก็ตอบประโยค เขาตอบท่านว่า เคยทะเลาะกันเสียจนเบื่อไม่อยากทะเลาะกันเลยท่าน แต่จำต้องทะเลาะกันจนได้ เรื่องของโลกมันเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวรักกัน เดี๋ยวชังกัน เดี๋ยวโกรธกัน เดี๋ยวเกลียดกัน ทั้งที่รู้อยู่ว่าไม่ดี แต่ก็แก้ไม่ตกสักที ท่านถามเขาว่า โยม พยายามแก้มันจริงๆหรือ ไม่ใช่โกหกอาตมาเล่นเปล่าๆหรอกหรือ ถ้าต่างพยายามแก้กันอยู่บ้าง แม้ไม่ได้มาก เข้าใจว่าจะไม่เป็นอยู่บ่อย ทำนองผักชีจิ้มน้ำพริกกับอาหารเช้าเย็น คือเช้าก็ทะเลาะกัน เย็นก็ทะเลาะกัน ทะเลาะกันไม่หยุด จนได้หย่าร้างกันไปก็มีในบางราย ผู้ที่พลอยเป็นเชื้อเพลิงไปด้วยก็คือลูกๆ ที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย ก็จำต้องหาบบาปหาบกรรมไปด้วย ต่างก็ร้อนเป็นไฟไปตามๆกัน เข้ากับใครไม่ติด เพราะความอิจฉาระอาใจ ละอายเพื่อนฝูง ถ้าต่างฝ่ายต่างสนใจอยู่บ้าง เพียงแต่เริ่มจะทะเลาะกัน ก็ทราบอยู่ด้วยกันว่าเป็นเรื่องไม่ดี ต่างก็พยายามระงับและแก้ตัวให้ถูกต้องเสียในขณะนั้น เรื่องก็ระงับไปเอง ต่อไปก็ไม่มีเรื่องทำนองนั้นเกิดขึ้นอีก ประหนึ่ง เวลาจะโกรธจะเกลียดก็ควรคำนึงความหลังบ้าง คิดถึงอนาคตที่จะอยู่อาศัยกันไปตลอดชีวิตบ้าง มาบวกลบกันกับความไม่ดีที่เกิดขึ้นเวลานั้น จะพอมีทางระงับได้โดยมาก คนเราที่เป็นไปได้ในทางไม่ดีเพราะความอยากให้ได้ตามใจหวังของตัวเองเดียว และอยากให้ใจคนในครอบครัวมาอยู่ในใต้อำนาจของตัวเองคนเดียว โดยไม่คำนึงถึงความผิดถูก ซึ่งเป็นสิ่งสุดวิสัยที่จะเป็นไปได้ เรื่องจึงระบาดออกมาและลุกลามไหม้คนอื่นให้เดือดร้อนไปด้วย นอกจากนั้นยังอยากให้ใจคนทั้งโลกมารวมอยู่ในอุ้มมือของตัวคนเดียว ซึ่งเป็นลักษณะความคิดเพื่อกั้นน้ำมหาสมุทรด้วยฝ่ามือ อันเป็นความคิดที่ผิดนิสัย จึงเป็นเรื่องไม่ควรคิดไม่ควรทำอย่างยิ่ง ถ้าฝืนคิดไปก็แต่ตายเปล่าๆ การอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องมีหลักที่ถูกต้องดีงาม เป็นเครื่องยึดเครื่องดำเนินทั้งฝ่ายสามีภรรยา ลูกๆ และคนงานในบ้าน แม้กับคนอื่นหรือคนในวงการก็ควรปฏิบัติอย่างมีเหตุมีผลที่เป็นไปในทางที่ลงรอยกันได้ หากคนอื่นยังไม่ยอมรับความจริงก็เป็นความผิดเขา ผู้ที่ไม่มีขอบเขตเหตุผลสำหรับตัวเขาและเป็นความเสียหายอยู่กับตัวเขาเอง คนไม่มีส่วนผิดและยังพอมีหลักยึดเพื่อการครองตัวต่อไป หลวงปู่มั่นท่านสอนให้สามีภรรยาถึงความอยากได้ใคร่มีราคะตัณหา ถ้าอยู่ฝ่ายเดียวมันก็จะรังจะเกิดความแตกแยกกัน หลวงปู่มั่นท่านโปรดสัตว์ หลวงปู่มั่นท่านดำเนินแบบสุขโต ไปเป็นสุข อยู่เป็นสุข นั่งเป็นสุข ยืนเป็นสุข เดินเป็นสุข นอนเป็นสุข นำหมู่คณะโดยสุขโต แต่บรรดาลูกศิษย์ที่พยายามตามให้เป็นไปตามความประสงค์ ท่านรู้สึกว่ามีน้อยในธรรมขั้นสูง แต่ก็ยังนับว่าเป็นประโยชน์แก่ประชาชนอยู่มาก เวลาท่านพาออกบิณฑบาตเฉพาะองค์ ท่านเองจะมีเรื่องสัตว์ชนิดต่างๆมาเป็นอารมณ์คู่เคียงกับธรรมภายในใจ ให้แสดงออกทางวาจา พอผู้เดินตามหลังถัดจากท่านได้ยินชัดถ้อยชัดคำอันเป็นเชิงสอนเราให้รู้วิบากกรรมว่า แม้สัตว์เดรัจฉานก็ยังมี และเสวยกรรมไปตามวิบากของมัน โดยนำเรื่องของสัตว์นั้นๆที่เดินผ่านไป พอเห็นเขาเที่ยวหากินตามรายทางมาแสดงเพื่อมิให้ประมาท เขาว่าเป็นสัตว์ที่เกิดในกำเนิดที่ต่ำทราม ความจริงเขาเพียงเสวยกรรมตามวาระที่เวียนมาถึงเท่านั้น เช่นเดียวกับมนุษย์เราที่เสวยชาติเป็นคน ซึ่งมีความสุขบ้าง ความทุกข์บ้าง ตามวาระของกรรมที่อำนวยเวลาต่างๆกัน ฉะนั้นที่ท่านพร่ำเรื่องสัตว์ชนิดต่างๆ มีไก่ สุนัข วัว ควายอะไรเป็นต้น เพราะความสงสารที่เขาต้องมาเป็นอย่างนั้น เพราะความตระหนักในกรรมของสัตว์ว่ามีต่างๆกัน เพราะท่านและพวกเราที่กำลังเป็นมนุษย์ก็มีกรรมชนิดหนึ่ง ที่พาให้มาเป็นเช่นนี้ ซึ่งล้วนเคยผ่านกำเนิดต่างๆ มาจนนับไม่ถ้วน เพราะความวิตกรำพึงกับสิ่งที่พาให้เป็นภพเป็นชาติ ประจำมวลสัตว์ว่าเป็นสิ่งลึกลับมาก ยากที่จะรู้ได้แม้มีอยู่กับตัวทั่วกัน ถ้าไม่ฉลาดแก้หรือถอดถอนออกไป ก็ต้องเป็นภัยอยู่ร่ำไป ไม่มีจุดหมายปลายทางว่าจะหลุดพ้นไปได้ในกาลและสถานที่ใดๆหนึ่ง แทบทุกครั้งที่ออกบิณฑบาต ท่านจะนำเรื่องสัตว์หรือเรื่องคนมาพร่ำไปตามสายธาร ในลักษณะดังที่ได้กล่าวมา ผู้สนใจพิจารณาตามก็จะเกิดสติปัญญา อุบายต่างๆจากท่าน ผู้ไม่ได้สนใจพิจารณาตามก็ยังไม่เกิดประโยชน์ และยังอาจจะคิดไปว่าท่านพูดอะไรกับสัตว์กับมนุษย์ ซึ่งเขาเหล่านั้นไม่มีทางทราบ และเพราะท่านมิได้พูดเฉพาะหน้ากับเขาเอง หลวงปู่มั่นท่านโปรดเทวดา เวลาที่ท่านพักอยู่ที่ภาคอีสานบางจังหวัด ขณะท่านแสดงธรรมอบรมพระตอนดึกๆ ในบางคืนซึ่งเป็นกรณีพิเศษ ท่านยังสามารถทราบและเห็นพวกรุกขเทวา รุกขเทวี ที่พากันมาแอบฟังธรรมะท่านอยู่ห่างๆ เพราะพวกเทพทั้งหลายทั้งเบื้องบนเบื้องล่างต่างก็มีความเคารพพระมาก ท่านเล่าว่าเวลาพวกเทพชั้นบนลงมาจากชั้นต่างๆ มาฟังธรรมะจากท่านในยามดึกสงัด จะไม่มาทางที่มีพระพักอยู่ แต่จะมาตามทางที่ว่างจากพระและพร้อมกันทำประทักษิณ3รอบขณะที่มาถึง แล้วนั่งอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เสร็จแล้วหัวหน้ากล่าวคำรายงานตัวที่พาพวกเหล่าเทพมาจากที่นั้นที่นี่ประสงค์อยากฟังธรรมะนั้นๆ ท่านก็จะเริ่มทักทายพอสมควร แล้วก็เริ่มกำหนดจิต เพื่อทำที่สมควรและแสดงแก่ชาวเหล่าเทพ จะผุดขึ้นมา จากนั้นก็จะเริ่มแสดงให้ชาวเทพฟังจนเป็นที่เข้าใจ จบแล้วชาวเหล่าเทพพร้อมกันสาธุ3 ครั้ง เสียงลั่นโลกธาตุ สำหรับผู้ที่มีหูทิพย์ได้ยินทั่วกัน ส่วนหูกระทะ หูหม้อต้ม หูหม้อแกง ไม่มีทางทราบได้ตลอดไป พอจบการแสดงธรรมแล้ว เหล่าเทพพร้อมทำประทักษิณ3 ครั้ง แล้วลาท่านกลับอย่างมีระเบียบสวยงาม ผิดกับชาวมนุษย์เราอยู่มาก แม้ผู้เป็นพระผู้เป็นอาจารย์ พวกชาวเทพก็ไม่สามารถทำได้อย่างสวยงามเหมือนเขา เพราะว่าความหยาบกับความละเอียดแห่งเครื่องมือคือกายต่างกันกับเขามาก พอออกไปพ้นวัดหรือที่พักแล้ว เหล่าชาวเทพเหล่านั้นพากันเหาะลอยขึ้นสู่อากาศเหมือนปุยนุ่น หรือสำลีเหาะปลิวขึ้นไปบนอากาศ ฉะนั้นเวลาที่ชาวเทพมาก็เช่นกัน พากันเหาะลอยลงมานอกบริเวณที่พัก แล้วเดินเข้ามาด้วยความเคารพอย่างมีระเบียบสวยงามมาก และไม่ได้พูดคุยกันอึกกระทึกคึกโครมเหมือนชาวมนุษย์เรา เข้าไปหาอาจารย์ที่ถือว่าเป็นที่เคารพนับถือ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะพวกเทพเป็นกายทิพย์จะพูดอย่างมนุษย์จึงขัดข้อง ข้อนี้พวกเทพต้องยอมแพ้มนุษย์ที่พูดเสียงดังกว่า มนุษย์จึงได้เปรียบพวกเทพตรงนี้ พวกเทพขณะฟังเทศน์ก็มีความสำรวมดีมาก ไม่สายโน่นสายนี่ ไม่แสดงทิฏฐิมานะออกมาให้กระทบจิตใจของผู้จะให้อรรถธรรม ตามปกติก่อนหน้าพวกเทพ จะมาฟังเทศน์ท่านเคยทราบไว้ก่อนแล้ว บางวันท่านคิดว่ามีการประชุมพระตอนเย็นก็ต้องสั่งงดในคืนวันนั้น พอขึ้นจากทางจงกรมแล้ว ท่านเริ่มเข้าที่ทำสมาธิภาวนา พอจวนเวลาพวกเทพก็จะมาถึง ท่านก็จะเริ่ม ถอยจิตออกมารออยู่ขั้นอุปจารสมาธิ แล้วก็ส่งกระแสจิตออกไปดู ถ้าหากยังไม่เห็นมาท่านก็จะเข้าสมาธิอีกครั้ง พักอยู่พอสมควรแล้วบางครั้งกำลังหลั่งไหลเข้ามาในบริเวณที่พัก บางครั้งท่านก็รอคอยอยู่ขั้นอุปจารสมาธินานพอสมควร จึงเห็นพวกเหล่าเทพมา วันไหนที่ทราบว่าเขาจะมาดึกๆหน่อย ราวตีหนึ่งตีสองหรือตีสามก็มีห่างๆวันเช่นกัน พอทำความเพียรจนถึงเวลาพอสมควรแล้ว ท่านก็จะพักผ่อนจำวัด ไปตื่นเอาตอนนั้นทีเดียว แล้วเตรียมต้อนรับแขกตามเวลาที่กำหนดไว้ พวกเทพที่มาฟังเทศน์ท่านเวลาพักอยู่ทางภาคอีสานไม่ค่อยมีมาบ่อยๆ และไม่มีมากนัก ส่วนรายที่มาแอบฟังเทศน์ท่านอยู่ห่างๆ ขณะที่ท่านกำลังอบรมพระนั้น พอทราบท่านก็จะหยุดการอบรมในเวลานั้น และได้สั่งพระให้เลิกประชุม สำหรับองค์ท่านก็รีบเข้าที่ทำสมาธิภาวนา เพื่อแสดงธรรมให้ชาวเทพฟังในลำดับต่อไปจนจบ พอพวกเทพกลับไปแล้วท่านก็จะพักจำวัดจนกว่าถึงเวลาอันควร ก็ตื่นทำความเพียรต่อไปตามปกติที่เคยทำมาเป็นประจำ การต้อนรับชาวเทพเป็นกิจวัตรของท่านโดยเฉพาะ จะไม่ให้คลาดเคลื่อนเวลาได้เลย เพราะเขามาตามกำหนดเวลา คำสัตย์เขาถือเป็นเรื่องสำคัญมาก แม้พระทำให้เคลื่อนโดยไม่มีความจำเป็น เขาก็ตำหนิติเตียน พวกเทพเคารพหัวหน้ามาก คอยฟังคำสั่งและปฏิบัติตามด้วยความสนใจ พวกนี้ไม่ว่าจะมาจากชั้นบนหรือที่เป็นรุกขเทพ มาจากที่ต่างๆ จะต้องมีหัวหน้าเป็นผู้นำเสมอ การสนทนาระหว่างพวกเทพกับพระจะใช้ภาษาใจภาษาเดียวเท่านั้น ไม่มีหลายภาษาเหมือนมนุษย์และสัตว์ชนิดต่างๆกัน เนื้อหาของใจที่คิดขึ้นเพื่อผู้ตอบนั้นเป็นคำถามของภาษาใจที่แสดงออกมาอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ผู้ตอบก็เข้าใจได้ชัดเจนเดียวกับเราที่ถามกันเป็นประโยคด้วยคำพูดทางวาจา ประโยคที่ผู้ตอบคิดขึ้นแต่ละคำเป็นเนื้อหาของภาษาใจอย่างเต็มที่แล้ว ผู้ถามก็เข้าใจชัดเจนเช่นเดียวกัน ภาษาของใจยิ่งตรงตามความรู้สึกที่ได้ระบายออกทีเดียว โดยที่ไม่ต้องแยกแยะหรือขยายเนื้อความให้เด่นชัดเหมือนใช้คำพูดทางวาจา เป็นเครื่องมือของใจอีกวาระหนึ่ง ซึ่งคำบางประโยคความรู้สึกทางใจกับคำพูดที่ใช้ให้เหมาะสมไม่ตรงกันเท่าไหร่ จึงทำให้เสียความมุ่งหมายอยู่บ่อยๆ ตราบใดที่ใช้ภาษาเป็นสื่อแทนใจอยู่ ความไม่สะดวกย่อมมีอยู่ตราบนั้น แต่ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่คนเราไม่รู้ภาษาใจของกันและกัน จำต้องใช้วาจาเป็นเครื่องมือของใจอยู่ตลอดไปอย่างแยกไม่ออก ทั้งๆที่ไม่สู้จะตรงกับความมุ่งหมายของใจเท่าไหร่นัก เพราะโลกหากพอนิยมใช้กันมาอย่างนี้ ไม่มีทางแก้ไขให้เป็นอย่างอื่น ซึ่งดียิ่งกว่านี้ได้นอกจากจะรู้ภาษาใจกันเท่านั้น สิ่งลี้ลับก็กลับเปิดเผยและยุติกันไปเอง หลวงปู่มั่นท่านเชี่ยวชาญทางนี้มาก เครื่องมือท่านก็มีพร้อมในการฝึกฝนอบรมคนให้เป็นคนดี ส่วนพวกเราแม้จะคิดขึ้นมาใช้เฉพาะตัว ยังต้องเที่ยวหาหยิบยืมจากผู้อื่น คือเที่ยวศึกษาอบรมจากครูอาจารย์ในที่ต่างๆ อยู่เป็นประจำ แม้เช่นนั้นก็ยังหลุดไม้หลุดมือไปได้รักษาไว้ไม่อยู่ คือฟังจากท่านแล้วก็ยังหลงลืมไป แทบจะไม่มีอะไรเหลือติดตัว แต่สิ่งที่ไม่ดีอันมีอยู่ดั้งเดิมคือความผิดพลาด ขาดสติปัญญา ความระลึกรู้ ไตร่ตรอง ไม่หลงลืมและตกไป ยังคงสมบูรณ์ตลอดไป ฉะนั้นจึงมีความผิดหวังคือนั่งอยู่ก็ผิดหวัง เดินไปก็ยังผิดหวัง ยืนอยู่ก็ผิดหวัง นอนอยู่ก็ยังผิดหวังอีก อะไรอะไรมีแต่ความผิดหวัง เพราะขาดคุณธรรมดังกล่าวที่จะทำให้มีความหวังในสิ่งที่พึงใจทั้งหลาย ฉะนั้นตัณหาราคะ ความอยาก โลภ ใคร่มี หากเกิดแก่มนุษย์ สัตว์ หรือแม้แต่เทพแล้ว ก็ไม่เป็นประโยชน์กับผู้ใดเลย ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับข้อธรรมเรื่องราคะตัณหาที่หลวงปู่มั่นสั่งสอนพวกเรา หากผิดพลาดประการใดขอกราบขออภัยด้วยนะคะ และขอขอบคุณภาพจาก AI หนังสือประวัติหลวงปู่มั่น โดยหลวงตามหาบัว หนังสือโพเพชร ในบทของพระดีที่จากไป ภาพและข้อมูลโดยท่านรจนาญาณะ เรียบเรียงโดยครูพัชรี กราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังผู้ชมมากๆค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ